ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero เกรียน Spotlight แล้ววันนี้คุณอยู่กับ Throne ฮีโร่ประเภทเด็กแว่น skill ติดตัวคอวยอคิดวิเคราะห์แยกแยะ หากเมื่อใดที่เพื่อนร่วมทีมของทอกำลังต่อสู้อยู่ เขาจะทำการยืนมองเพื่อคิดวิเคราะห์แยกแยะ หลังจากที่เขาประมวลผลเสร็จสิ้น เขาจะรีบวิ่งหนีทันทีปล่อยให้เพื่อนเป็นไปตามชะตากรรม skill ต่อไปกระสุนสามสี การโจมตีปกติของ Throne จะเป็นกระสุนเม็ดเล็กๆเท่าจิ๋มมด แต่ถ้าหากว่าคุณกดใช้ skill นี้ จะสามารถเพิ่มลูกเล่นเปลี่ยนสีให้กับกระสุนได้ทำให้ไม่น่าเบื่อ แต่ damage และความรุนแรงทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่สีของกระสุนเท่านั้นเอง skill ต่อไปจิตใจโหดเหี้ยมดังประยุทธ์ลุงข้างบ้านกูเอง หากในจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายคล้ายจะมีการชุมนุมของฝ่ายค้านผู้ที่ต่อต้านลุง เขาจะกดใช้ skill นี้เพื่อทำการพุ่งหนีออกมา เอาตัวรอดเพียงคนเดียวด้วยความเห็นแก่ตัว โดยไม่หันกลับไปมองเพื่อนพ้องประชาชนข้างหลังเลยแม้แต่น้อย Ultimate Skill ปืนใหญ่พลังภาษีประชาชน หาก Throne ต้องการ last shot ใครก็ตาม ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ไกลขนาดไหน เขาก็จะรีบวิ่งตรงดิ่งไปหาเป้าหมาย ควักปืนใหญ่ที่ใช้เงินจากภาษีประชาชนซื้อมา ยิงใส่เป้าหมายเป็นวงกว้าง สังหารศัตรู last shot เป็นของตัวเองเพียงคนเดียวทั้งหมดเลย โคตรเห็นแก่ตัว ใครจะเล่นอะไรก็ช่าง แต่กูจะเล่น carry และนี่คือทรอ